สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับบอลไทยสั้นๆเป็นประจำนะครับ อีกไม่กี่วันแล้วนะครับสำหรับศึกชิงแชมป์อาเซียนในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีนะครับ ต้องบอกว่านะครับอินโดนีเซียนะครับเป็นเจ้าภาพในรายการนี้นะครับ โดยจะมีการแข่งขันในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะครับ ต้องบอกว่ารอเชียร์รอชมกันให้ได้เลยนะครับสำหรับทีมชาติไทยนะครับที่จะมีโปรแกรมแข่งนะครับในนัดแรกวันที่ สิบเก้า นะครับจะเจอกับสิงคโปร์นะครับ ต้องบอกว่าการแบ่งกลุ่มนะครับก็มีแซวกันนิดหน่อยนะครับสำหรับเจ้าภาพอินโดนีเซียนะครับว่า แบ่งกลุ่มอย่างนี้นะครับเอาแชมป์ไปเลยดีกว่านะครับ เพราะว่านะครับในกลุ่มของเจ้าภาพนั้นนะครับ ต้องถือว่าเป็นงานง่ายแล้วก็เข้าสู่รอบรองได้อย่าง ไม่ยากเย็นนักนะครับ แต่อันนี้ก็แล้วแต่ของเจ้าภาพเขาไปนะครับไอเราก็ไม่ต้องสนใจนะครับ เราก็จะมุ่งมั่นในสายของเรานะครับ โดยสามนัดแรกของทีมชาติไทยนะครับ จะเจอกับสิงคโปร์นะครับ แล้วก็ นัดที่สองเจอกับบรูไนนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง แล้วก็ปิดท้ายด้วยเจอกับมาเลเซียในวันที่ ยี่สิบห้า ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ โดยรายการนี้นะครับก็จะเอา ทีมที่หนึ่งนะครับ เป็นทีมแชมป์กลุ่มนะครับของแต่ละ กลุ่มนะครับ สามกลุ่มอันดับหนึ่งนะครับ เข้ารอบไปแล้วก็เอาที่สองที่ดีที่สุดของทั้งสามทีมนะครับ เอ้ยของทั้งสามกลุ่มนะครับ ขออภัยนะครับ เอาที่สองที่ดีที่สุดของทั้ง สามกลุ่มนะครับ เอาไปเล่นในรอบรองชนะเลิศนะครับ ยังไงก็รอเชียร์รอชมเป็นกำลังใจให้กับ น้องๆรุ่นอายุ สิบเก้า ปีนะครับคว้าแชมป์ให้ได้นะครับ หลังจากที่เพิ่งจะผ่านไปหมาดๆเองนะครับสำหรับ ยู สิบหก ปีนะครับที่ได้รองแชมป์อย่างน่าเสียดายนะครับ ที่พลาดโอกาสนะครับ อ่า ดวลจุดโทษกับออสเตรเลียนะครับ แล้วก็แพ้จุดโทษไปนะครับ แต่ต้องบอกว่าผลงานนะครับต่อยอดไปจนถึงชิงแชมป์โลกได้เลยนะครับสำหรับ ยู สิบหก ปีนะครับ ยังไงก็รอเชียร์รอชมนะครับสำหรับ ยู สิบเก้า ปีนะครับ ในนัดแรกนะครับ วันที่ สิบเก้า นี้นะครับ จะเจอกับสิงคโปร์นะครับ รอเชียร์รอชมกัน และเป็นกำลังใจให้น้องๆชุดนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ใครที่ชอบคลิปสั้นๆกระชับกระชับแบบนี้นะครับ ยังไงฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินหาข้อมูลข่าวสารดีๆมานำเสนอในครั้งต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ